ก็สวัสดีนะคะ มาพบกับนาคนะคะ วันนี้นะคะนาคก็เอาอีกสินค้าอีกหนึ่งรุ่นอีกหนึ่งแบบอีกหนึ่งอย่างนะคะ ก็คือมาให้ อ่าได้ชมนะคะ ก็มารีวิวสินค้านะคะ ก็มารีวิวสินค้าแนะนำสินค้านะคะเนาะ อันนี้นะคะก็จะเป็น แก้วไวน์นะคะ เพื่อนๆพี่ๆอันนี้ก็จะเป็นแก้วไวน์นะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแก้วไวน์นะคะ เพื่อนๆพี่เห็นไหมเอ่ยเดี๋ยวนะคะ นี่นะคะ คือน่าอยากให้เห็นแบบ ชัดๆนะคะ <laughs> อยากให้ ให้เห็นแบบชัดๆนะคะเนาะ ถ้ายังไงนะคะ อันนี้นะคะ อันนี้จะเป็นแก้วไวน์ แก้วไวน์ของทางร้านนาคนะคะ ที่ว่านาคขายอยู่นะคะเนาะ อันนี้นะคะก็จะเป็นเบอร์ จะเป็นเบอร์ที่ขายง่ายแล้วก็คนใช้เยอะที่สุดนะคะ คือแก้วไวน์อันนี้นะคะ คือเนื้อของเขาคือมันจะใสมากเลยนะคะ เพื่อนๆพี่ๆเนี่ยค่ะ ดูนะคะ อันนี้เขาจะเรียกว่าเป็นเบอร์ เดี๋ยวนะคะนาคไม่แน่ใจนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวนาคขอวัดดีกว่าเนาะ จริงๆเขาก็จะมีเบอร์ของเขานะคะเนาะแต่คือ อ่ากล่องกล่องหน้าก็เอาไว้ด้านในแล้วนะคะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนาคจะวัดให้ดูนะคะ คือวัดปากดีกว่าเนาะเผื่อแบบเพื่อนๆพี่จะได้นี่เนาะ อันนี้ปากนะคะ ปากกว้างสองนิ้วครึ่งนะคะ ความสูงนะคะก็คือ ตีไปสักหกนิ้วครึ่ง ความสูงหกนิ้วครึ่ง ปากกว้างนะคะ ปากกว้างสองนิ้วครึ่งนะคะ ความสูงจากปากมาหาขาก็คือหกนิ้วครึ่งนะคะเนาะ สองนิ้วครึ่งกับหกนิ้วครึ่งนะคะเพื่อนๆพี่เนี่ยค่ะ สองนิ้วครึ่งกับหกนิ้วครึ่งนะคะเนาะอันนี้เป็นสินค้าที่แบบว่า คือถามว่าขายง่ายไหมที่ร้านหน้าคือจะขายง่ายนะคะเนาะคือจริงๆแล้วคือมันถามว่ามันคือใช้เฉพาะงานนะคะ อันนี้คือใช้เฉพาะงาน เนาะแต่ก็คือ ที่ร้านนาคคือจะขายได้ตลอด แต่นาคขอแยกเบอร์นะคะ เพราะว่าแก้วไวน์ของนาคอะคือถ้าเป็นยี่ห้อนี้คือมันจะมีอยู่ อ่าหนึ่งสองคือมีอยู่หลายแบบนะคะ เดี๋ยวนาคจะ ลงแยกแบบให้ดูดีกว่าเนาะ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆนะคะ ที่สนใจจะสั่งนะคะ ให้เพื่อนๆพี่ดูตรง อี พี อี พี แต่ละ อี พี คือนาคแยก อี พี ไว้นะคะ ก็คือ อี พี เจ็ดห้า อี พี เก้าหก อี พี เจ็ดสอง อี พี เจ็ดหนึ่ง อี พี เจ็ดศูนย์ อย่างเงี้ยคือ ตรงหัวข้อคลิปนะคะ ตรงหัวข้อคลิปนาคจะแยกคลิปไว้แต่ละ อี พี นะคะ นาคจะลง อี พี ก่อนแล้วก็ จะเขียนว่าอ่าที่ร้านนาคนะ เพื่อนๆพี่ก็ดู อี พี เพราะว่านาคจะแยกเบอร์ลงไว้นะคะเนาะ คือมันจะง่ายกับการที่ว่าลูกค้าดู แล้วก็ง่ายกับคนที่แบบว่าสนใจนะคะเนี่ยค่ะ เป็นแก้วไวน์เนื้อใสมากเลยนะคะ เป็นแก้วไวน์แล้วก็เนื้อใสมาก นี่ค่ะ เป็นแก้วไวน์ที่เนื้อใสมากๆ แล้วก็น่าใช้นะคะ แล้วก็เป็นเบอร์ที่แบบว่ากลางๆ แล้วเนื้อของเขานะคะ เพื่อนๆที่ดู ใสติ้งเลยนะคะเนาะแต่ถามว่า คือเบอร์เนี้ยมันไม่รู้นะที่ที่ร้านนาคอะคือจะขายดีก็คือเป็นเบอร์เนี้ย จะขายดีแบบ ขายดีอะ ขายดีแบบต้นๆเลยอะใช่ ถ้าเป็นเบอร์อื่นก็รองลงมา เพราะว่ามัน ถ้าเป็นเบอร์เนี้ยคือมัน ใส่ไวน์ก็ได้ ใส่คือนู่นนี่นั่น ใช่ บางทีก็ มีลูกค้ามาเอาเป็นเจ้าของนะคะ อันนี้นะคะอันนี้นั่งขาย เป็นใบนะคะ เป็นกล่องก็มีเป็นใบก็มีเป็นกล่องก็มี อ่าเดี๋ยวราคานะคะ ราคานะคะ เดี๋ยวน่าจะแจ้งไว้ใต้คลิปนะคะ เพื่อนๆพี่ๆเดี๋ยวน่าจะแจ้งไว้ใต้คลิปนะคะ อันนี้เป็นแก้วไวน์เนื้อใสเกรด A นะคะเนาะแก้วไวน์เนื้อใสเกรด A ปากกว้างสองนิ้วครึ่ง ถ้าจำไม่ผิดนะ สองนิ้วครึ่ง ปากกว้างนะคะ ปากกว้างสองนิ้วครึ่ง ความสูงหกนิ้วครึ่งนะคะ ปากกว้างสองนิ้วครึ่ง ความสูงหกนิ้วครึ่งนะคะเนาะเอาแบบง่ายๆ ภาษาแบบบ้านๆนะคะ เข้าใจแบบง่ายๆ ใครๆก็ คือเข้าใจได้ง่ายนะคะเนาะเอาแบบวัดอย่างนี้ดีกว่าเนาะแต่ถ้าเบอร์เขาติดมานาคไม่แน่ใจนะคะ ว่าเขาจะเขียนว่าเป็นเบอร์อะไร แต่นาควัดปากเขาแล้วก็วัดความสูงอย่างเงี้ยคือมันชัวร์มากกว่าเนาะ อันนี้สองนิ้วครึ่งความสูงหกนิ้วครึ่งนะคะเนาะเพื่อนๆที่ท่านใดสนใจนะคะ เดี๋ยวราคาน่าจะแจ้งไว้ใต้คลิปนะคะ พร้อมเบอร์โทรที่ร้านนะคะเนาะเดี๋ยวน่าจะซูมให้ดูใกล้ๆนะคะ ว่าเนื้อของเขาเนี่ยคือมัน มันจะใสขนาดไหนนะคะเนาะเนี่ยค่ะ เดี๋ยวนาคขอตั้งก่อนนะคะ เดี๋ยวนะคะนาคขออนุญาตตั้งก่อน เดี๋ยวนาคจะซูม ให้ดูใกล้ๆนะคะ <laughs> สี กลัวร่วงค่ะ แต่ก็อยากตั้งให้ดูนะคะว่า คือเวลาเวลาโชว์ออกมาแล้วคือมันจะสวยขนาดไหนนะคะเนาะคือเนื้อของเขาคือมันจะใสมากอ่ะใช่เวลาหน้าขายนะหน้าเห็นคนซื้อนะคะ หน้าก็ยังแบบอืมเอาไปใช้ก็คงจะดีนะคะ <laughs> คือเนื้อของเขาเนี่ยคือเวลามองผ่านไปอย่างเงี้ยมันมันจะทะลุไปเลยนะคะ มันจะทะลุไปอย่างนั้นเลยเนาะเดี๋ยวถ้ายังไงนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวนาคจะถ่ายให้ดูใกล้ๆนะคะเนาะเดี๋ยวเข้ามาดู เดี๋ยวนาคจะเอาเอากล้องซูมนะคะแต่นาคก็กลัวล้มไม่น่าจะล้มหรอกเพราะว่า มันยังไม่มีลมนะคะ นี่ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยว นาคว่าจะตั้งตรงช่วงกลางอีกนะคะมันจะได้แบบ สวยๆนะคะเดี๋ยวนะ ได้ไหมเอ่ย โอ้ได้อยู่ค่ะ <laughs> นาคอยากได้ภาพสวยๆอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะ อยากได้ภาพสวยๆนะคะเนาะนี่ค่ะเดี๋ยวเอาไปให้เพื่อนๆพี่ดูใกล้ๆ เนี่ยค่ะ เนี่ย คือจะสวยงามมากเนี่ยค่ะถ้ายังไงนะคะเพื่อนๆพี่ท่านใดสนใจนะคะก็เดี๋ยวเบอร์โทรนะคะน่าจะติดไว้ใต้คลิปทุกคลิปนะคะแล้วก็ อี พี ทุก อี พี น่าจะแยกสินค้าก็คือหมายถึงว่าน่าจะลง อี พี แต่ละคลิปไว้นะคะตรงช่วงหน้าคลิปนะคะเนาะก็ถ้าเพื่อนๆพี่จะสั่งก็คือแคปหน้าจอแล้วก็ส่งให้หน้าทางไลน์ก็ได้นะคะหรือ อ่าไปที่ Facebook ก็ได้นะคะเนาะถ้ายังไงนะคะคลิปนี้นะคะนาคก็เอาอ่าแก้วไวน์เนื้อใสเป็นเกรด A เลยก็คือมาลงให้ได้ชมกันนะคะถ้ายังไงนะคะคลิปนี้นะคะนาคก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะก็สวัสดีนะคะ